มองดูผู้คนทุกทนเท่าไร กับเรื่องราววันก่อน กลับไปวุ่นวายวันเก่า และเธอก็เห็นผู้คน และเธอก็เห็นผู้คน
ลูกศิษย์มาแล้วจ้า
อ่า
หายไปเป็นปีเลย
อ่า นั่งตรงเนี้ย
ลูกศิษย์มาแล้ว ลูกศิษย์ยังไม่เดินเลย เดินช้า กลางคืนพอเที่ยงคืนนี่ไม่อยากจะนอนติดคอแล้ว
ไอนะ
ถ่ายไอไอแบบแห้งๆนอน
อ๋อ มา นอนตัก มีเสลดมากๆต้องกันมันออก
ที่นี่คือบ้านของหมอหรั่งครับ
นอนแน่นอนเลยนอน
ในแต่ละวันบ้านหลังนี้จะมีผู้คนอุ้มลูกจูงหลาน
เออจับมือไว้จับมือไว้จับมือไว้
ก็มาให้หมอหรั่งกวาดคอ
จับมือไว้
เอออาปากเออหมดง่ายกว่าง่าย <laughs> อีน่าลูก เออ อืมดิ้นเลย
หมอหรั่งเป็นหมอยาแผนโบราณครับ
เออนี่มาสามสาม
ไอแบบแห้งๆไอแบบแห้งๆแล้วกลางคืนนอนแบบแต่คอยมันมีอะไรติดอยู่ในคอ
ก็เรียนมาจากพ่อ พ่อก็เรียนมาจากปู่อีกทีหนึ่ง
ครับ
เวลาจะจะพอพ่อเก็บยาก็ จะดูว่าเออ ไปเอาต้นให้ที นี่ให้ทีแล้วก็ว่า ไปเอาเอ่อ อะไร โคกกระสุนเนี่ยนะ
ครับ
โคกกระสุนนะก็ไม่รู้จักสมัยก่อนเนี่ยนะ บอกว่าลูกกระสุนที่เป็นลูกดังที่เป็นลูกเป็นหนามดอกเหลืองๆอะก่อนตามถนนเยอะข้างบ้าน บางทีมันทิ่มคนนะก็ว่า <laughs> ก็ดึงออกมาให้เขาบอกว่าเนี่ยใช่ เอามาแก้อะไรอะจะแก้กระใส ก็เจ๊ควายก็บอกนู่นบอกนี่บอกหมดแล้วก็จำเอาไว้ เวลาเข้ายาก็
หมอหรั่งบอกว่าเมื่อก่อนมีหมออยู่หลายคน รวมถึงหลวงพ่อเหรียญด้วย หมอสมัยก่อนไม่ใช่แค่จะต้องรักษาผู้ป่วยเท่านั้นนะครับ แต่ยังต้องไล่ผีให้อีกด้วย
ใช่ อะไรผีพวกคนมาผีผีบ้านผีเรือนผีหมู่บ้านพวกผีก็ผีตะกละเนี่ยนะ จะชอบชอบมาเข้าเด็ก ตรงมันอ่ามาทักทายเด็กนะเด็กหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะก็ร้องไม่ไม่ไม่หลับไม่นอนนะนะ แต่ก่อนก็มีเคยเห็นแต่ว่ามาข้าวมีคนส่งมานะ อยากจะกินนั่นนู่นอยากกินนี่นี่ก็มาทักทายเด็ก จะเอาหมู ต้องไปแขวนแขวนไปทางสามแพร่ง นั่นแหละเด็กมันก็หาย แต่พอมืดก็ไม่เอาไปกินกัน
<laughs>
<laughs> ถ้าถ้าบ้านไหนเขา ข้าวส่งไม่ออกเนี่ยนะ เขาก็ตามพ่อไป กลัวพ่อคนเดียวพวกเนี้ย เขาเก่งทางนี้แล้วก็เขาเป็นสัปเหร่อด้วย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยต้องเอาหมอโบราณเป็นสัปเหร่อ เพราะคาถาดีกว่า
อืม
ผีกลัวดีกว่าก็ทำได้ดี เดี๋ยวนี้ก็ทำกันมั่วหมด
<laughs> คือคือเมื่อก่อนเนี่ยคนที่มาหาหมอสังเนี่ยส่วนมากก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับอย่างนั้นนะ
อ่า
ก็คือต้องไล่ผีด้วย
แล้วผีด้วย
นะครับ
แล้วผีด้วยใช่
อืมอืม
แล้วก็ผีเข้า ฉันก็เคยไปปะเขานะก็ไปหัดเขานะ แล้วก็ข้าวมันก็ไม่ออกมันก็ไม่ออก มันพวกนี้มันกินตับกินปอดมาแล้ว
อืม
แล้วไอ้คนนั้นตายแล้วนะแต่ผีไม่ไป เขาก็มาไล่เขาก็เข้าไปไปไล่
ครับ
ต้องใส่กระบะกระบะใส่กระบะนะ ก็มา ฉันอยู่ข้าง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 ตีนพ่ออยู่ตรงหัว เขาก็จะแทงเรื่อยไป ว่าเลย ว่าสาวใส่ตีนเรื่อยไป ฉันเองต้องเป็นส่ง คนเป็นส่งก็สำคัญนะต้องต้อง กลัว
ครับ
ต้นต้นไม้ใหญ่ๆไปไป ไปปักโน่นต้องไปสวดมนต์โน่นอีก หลายอย่าง
ครับสมัยก่อนนี่มีค่ารักษาไหมครับ
ฮะ
มีค่ารักษาไหมคนที่จะรักษาต้องจ่ายสตางค์จ่ายอะไรไม่มีไหม
ปีละค่าผ่านครู
อืม
หกบาท
อืม
สิบสองบาทอย่างสูงนะ
ครับ
ระหว่างพูดคุยกับหมอหรั่ง ก็มีคนมาขอยา
พอดีแฟนผม
เป็นผม
คลอดลูก
ก็ลูก
คลอดลูกแล้วทีนี้ไปกินปลาหมึกแล้วหนาวหนาวร้อนๆนะครับหนาวในอกอ่ะ
ใครก็ลูกนานยัง
คลอดลูกยังได้เดือนกว่าครับ
กินปลาหมึก
แล้วก็หนาวหนาวร้อนๆแต่ผมเคยเคยให้รุ่นน้องมาเอาไปทิ้งแล้วแล้ว เอาไปกินแล้วหายเป็นหม้อเอาที่เนี่ยชื่อไอ้ปลาบ้านลูกตาอะไรตรงนู้นน่ะ
คือคลอดได้กี่วัน
คลอดได้ได้เดือนกว่าแล้ว
เอาต้องกินยาทานน้ำปลา นั่นแหละยาบำรุงไฟ
มีไหมครับ
ก็โอ้เป็นเป็นยาหม้อก็ต้องภาวนาหน่อย
เมื่อไหร่ได้ครับ
เย็นมาเอาได้ไหม
เย็นเท่าไหร่ทั้งหมด
ร้อยเดียว
เย็นมาเอา
อ่ะ
อยู่นะ
เย็นผมได้สี่โมงผมจะอยู่เนี่ยต้องกวาดยาเด็กเลย
ผมอ่าผมมาประมาณสี่โมงกว่า
โอเคอย่างเมื่อกี้เป็นโรคอะไรครับ
โรคอยู่ไฟ
อื
ต้องกินยาถ่ายน้ำข้าวปลา อ่าคือว่าถ้าไม่ถ่ายเนี่ยมันจะทำพิษ ที่ว่าน้ำข้าวปลามันยังไม่ออกไม่หมด เลือดตกค้างอ่าถ้าเราไม่ถ่ายออกต่อไปจะลำบาก
อืม
พออายุสามสิบสี่สิบจะปวดเข่าปวดหลังนะพอเลือดสันหลอกสันหลังนะ สมัยก่อนหม้อนี้นะยาขนาดนี้นะทุกหมอเลยต้องต้องให้กิน
ที่บ้านของหมอรังมีสมุนไพรมากมายครับ สมุนไพรส่วนใหญ่จะเก็บได้ในตำบลหนองบัว และก็จะมีบางส่วนที่หมอรังไปซื้อมาจากที่อื่น
นี่ก็ปลูกเองนะ
อืม
พัน อันนี้แค่ถ่าย
ต้นอะไรครับ
อันนี้ ชุมเห็ด ชุมเห็ดเทศ
อืม ครับ
ใบใหญ่ๆ
อ๋อ เห็ดข้างถนนเยอะเลย
เนี่ย เรามาจากสี่วัด
อืม
จ้างก็มาลงสองร้อย
ต้นอะไรครับ
ว่านมหาการเทพพระเกลืองูสวัสดิ์เนี่ยนะ
ครับ
มาทำยากวาดเด็ก แก้แก้ชักแก้ตัวร้อนแก้อะไร
อ๋อ เอาส่วนไหนมาทำฮะ
หัว
ก็คือถอนต้นข้างล่าง
ใช้หัวพวกหัวมา
ต้นหนึ่งจะมีกี่หัวครับ
ก็มีมันหัวใหญ่ๆนะ
ครับ
มีสี่ห้าหัวก็แยกออกได้
อืม ที่ดอกเหลืองๆนี่นะครับหมอครับ
แค่น้องเหลืองเนี่ยแค่นั้นแหละ มหาการ
ที่ศรีสวัสดิ์จะขึ้นแบบไหนครับขึ้นบนเขาหรือ
อันนี้อยู่บนเขาอยู่อยู่ตีนเขาตรงเขา
ชาวบ้านปลูก อ๋อ
นี่ตรงเจ้ามุกเรียน
กะเหรี่ยง
อะไรเรียน มีเพื่อนคนอยู่ที่ในที่วัดด้วย
หมอก็ต้องมี คนที่เคยซื้อยากันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ พวกที่วัดเขาก็มานะมาขอยากิน
ครับ นี่แสดงว่าหมอจะต้องเดินเที่ยวศรีสวัสดิ์ มาแล้วสิ <laughs> ส่วนไหนเมืองกาญที่มียามากที่สุดครับ อำเภออะไรที่มียามากที่สุด
ทุกเมืองกาญไม่ได้หรอกเมืองกาญเขาเยอะ
ครับ
มันขึ้นเยอะ ยังกับพวก สารพัดยาแล้วบางบางบางเขาอะ
ครับ
นี่ เขายาเขาเย็น เขายาเขาเย็นนะ เป็นเป็นเป็นกอใหญ่ๆ
อืม
นั่นก็ซื้อเข้ามาอยู่มาเดือนนั้นเดี๋ยวจะให้ดู
ครับ
เขาแก้กระดุงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ขุดตามเขา
ครับ
ตามเขา แล้วพวกต้นไม้ก็เยอะ อ่า
นี่แสดงว่า คนกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นหมอสมุนไพรมากกว่าคนพื้นราบอย่างพวกเราสิ
ใช่เขารู้ดีดีกว่าเรา
อ๋อ
เขาอยู่ป่าดูแต่กรุง
ครับ
เพราะเขา เขาจะไม่ทำแบบไทยนะ
ครับ
ทำที่นี่ปั๊บ
อืม
เขาทิ้งเลยเขาก็ขยับไปใหม่เรื่อยไปนะ
อืม อืม
นะเขาขยับไปเรื่อย เอาไปทิ้งแล้วก็ เวลาหน้าแล้งเขาจะไม่ไม่ดายหญ้าเพราะว่าคนไทยน่าโง่ <laughs> คืออย่าต้องเอาใบใบไม้นะผมไว้
อืม อืม
ให้มีความชื้น
อืม
คนไทยนี่จุดหมด <laughs> จริง
อืมใช่ แล้วอย่างนี้ยาบางตัวหมอหลังเรียนมาจากกะเหรี่ยงมีไหมครับ
ก็มาได้เรียนแต่ก็ว่าก็ดูในตำรานั่นแหละมีบอกไว้
ครับ อืมมีบอกไว้แล้ว
มีบอกไว้
ครับ
แล้วก็เราหาไม่ได้ก็ต้องถามคนในห้องเหนือแหละ
ครับ
ว่ามีมีมีไหมเนี่ยมีไหมอะไรนะ ถ้ามีก็เอามาปลูกไว้เอามาใช้
อืม
อย่างก็อุ้มลูกดูหนังนะ
ครับ
ก็ไม่มีมีอยู่ป่าสูง ที่เป็นแม่ต้นไม้อย่างนี้แหละ
ครับ
เป็นต้นไม้ใหญ่
อืม
เราเอามา
อย่างนี้ได้ตำราแล้วได้ได้เครื่องยาครบแล้ว
ดานอนไปหลังตำบรรณาอีกหน่อย
อ๋อ ครับ
<laughs> นะ ใบมะกา
อืม
แค่แค่ถ่าย นี่ทำไมพ่ออยู่นะ
ครับ <chuckles> โอ้ปลูกตั้งนานเลยครับ
โอ้ พ่อตายไปสามสิบปีแล้ว
ครับ
นี่มันก็หายากนะ
ครับผม
ก็ตามนาพ่อเขาก็ปลูกหมด ต้องตัดตอนให้แฉกเลย
เอาส่วนไหนมาใช้ครับกิ่งหรือใบใบเหรอครับ
ใบ แก่นก็ใช้ได้
อืม
ไม่ใช่แก่น เนี่ยเถาคัน เถาคันแดงนะเนี่ยใบ
ต้องมีผีเสื้อเลย ผีเสื้อ
โอ้ยเชื่อ เป็นมีเยอะหมดนะ
ครับ
นั่นเด็กมันก็ไปทำน้ำจะไปแล้ว
อืมอืมครับ
<laughs> มี มีปีกแล้ว
เถานี่ก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
นี่เถาคันนะ ใบนะพอกปีนะ
ครับ
ใส่เกลือ
อืม
แค่พิษงูได้
อืม งูทุกชนิดอะครับ
อ่า ผมส่งเขาก็เล่านะ
ครับผม
อ่ากินน้ำกินกากพอก
อืม
นะ ถ้าเฒ่าก็ กินยาระบาย
และนี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวไทยในจังหวัดกาญจนบุรี ในอีกแง่มุมหนึ่งครับ ที่ผนวกทั้งความรู้และความเชื่อเข้าไว้ด้วยกัน
หมอไทยก็ว่า ต้องมีของใต้หมอจะสบายหน่อย
<chuckles>
<laughs> ทำไมเขาเดิน ลำบาก ไม่ไม่ง่ายหรอกครับนะ
ครับ
ใช้เวลาต้องคนใจเย็น
อือฮึ
แต่ว่าไม่จนแต่ว่าไม่เป็นหนี้เขา พอมีกินมีใช้ แล้วก็ได้บุญมากกว่า
อืม
รักษาเขาหายเนี่ยนะเราเราได้บุญ ว่างั้น เอาพอสมควร ดูต้องดูคนเอาเอาเขาคงมีน้ำใจให้ก็ให้มากหน่อยหนึ่ง นายจนก็จนก็เอาเท่านั้นแหละ